สวยสวยสวย
มันจับกูมันจับกู
แทงให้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 
สวย
กูตาย
โอ้
ไม่ไม่ยังไม่ตายยังไม่ตาย
อุ้ยเอาแล้วไม่เอา ในรูนต่อเวทนะผม
มิกโชว์มิกโชว์อ่ะ
เฮ้ยมาหากูไม่เจอหรอกหาจิกูไม่
อุ้ยรอดเหรอเพื่อน
เฮ้ยคิวอ่ะ
เจอหรอกแล้วดูแล้วดูหลบแล้วดูใครตัวเอา ใครตำแหน่งอะไรเนี่ยใครซับผู้ติดถามตรงๆเลยใครซับ
กูกู
เฮ้ย
นี่มัน
นี่มัน
อะไรมันแปลกมากเลยเหรอวะ
ผู้เสียสละที่แท้จริง
มันแปลกมากเลยเหรอวะ
อืม
เขาเรียกผู้เสียสละไงเออ
สองซับกลางไหมกายเมตาอินเดีย ไปสอนเขาอื่นหรือยัง
อินเดีย
กิดไปไหนไปกลางเหรอ
ไม่หมดเลยพี่เดี๋ยวดูก่อนก็ได้ครับ
จัดไป
ใครตำแหน่งอะไรวะ
อ้าวใครฟอร์เรนเนี่ยเอาแล้วมิกฉีอะไรเนี่ย
ก็กิดไปฟอร์เรนกลางไง
อ้าวไอ้หมอกูบอกกูล้ม
อ่าใช่เหรอ
หมอมัวทรงหยัดเลย
กูไม่รู้
ควันข้างหลังไอ้สัตว์เลยถ้ากูหันมันก็จะบอกว่าควายหันอะไรของพวกมึงอ่ะ ไม่ต้องมาหลอกกูกูไม่หันหรอกควันหายควายหันน่ะของพวกมึงอ่ะไปหลอกมาลีไป
โอเค
จริง
ทีมไม่มี mage อ่าใช่ครับแต่ทีมเรามี true damage ครับ
มีทูดัมเมจสองตัวสามตัว
มีรถเกาะ
ตามเลยพี่ ลดเกาะด้วยเหลือ
เหลือเฟือมกจ๊อก
มันไม่ออกของกันด้วย
เขาจัดตี้มาดักตบเราวะเนี่ย
อ้าวไม่รู้อยู่
เป็นไปได้เหรอ
โดนเราแน่เราชนะสมัครกันหรือยัง
อืม
ตัวเล็กคนนะ
เข้าเลยฆ่าฆ่าคนได้ไหม
สมัครไม่ได้ดิเพื่อน
แต่เราคนบนก็ได้ครับ
มึงสมัครได้เหรอ
คนทำอยู่
กูก็อยากสมัครได้อยู่ เข้าได้เข้าได้มาแล้วมาแล้ว
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเกินไปกู
ได้ได้กิจตอนนะมาช่วยแล้ว
ไปแล้ว ฆ่าได้แล้วเนี่ย
ได้ได้ได้ตายละ
ซื้อได้ขึ้นบนไปแล้วนะ
ตบหน้าเข้าไปหลบดูดูหลบดูหลบดูหลบหลบเดาใจครับ
อะไรอย่ามาแตะต้องตัวผม
กายข้ามป่ะ
อย่ามาแตะต้องพระเยซู
ดู ช็อตโชช็อตโชโอ้ย
ยีซัส
อืมปิกอะไรยังวะพี่หมอเอออะไรเอ้ยซีเนล
ไม่ได้ซิดด้วยว่ะไม่ได้เวฟด้วยมั้งเนี่ย
เอาดิเอาดิ
หวดให้หวดให้
จะตายแล้วแหละไม่ต้องไปแล้วแหละ
อ้าวไอ้เหี้ยกูไม่ได้เปิดไมค์สัตว์
ตายแล้วข้างบนทีเดียวข้างบนทีเดียว
ไอเตเทนอยู่เหรอ
อ๋อเข้าไปผมปิดหลังแล้ว
มันกดรีโคฟแล้วอะ
ได้ได้เข้าแล้ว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 
กายว่ากายมังกรเล็กทีเดียว
แทงให้อยู่แทงให้อยู่แทงให้อยู่
มันไม่ตายนะเนี่ยเลือดมันขึ้นเยอะจัดเลยว่ะ
เอ้ย
อ้าวกูออกพี่ออกก็ได้โอ้ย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 
ไม่ตายจริงด้วย เพื่อ
มาช่วยมาช่วยอยู่
โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วยรออยู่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 
กูกับมิกกำลังจะถึงแล้วแต่แวะก่อน
จะต้อง <laughs> อย่าให้ความหวัง
ไปเตะวับหลังบ้านบนอ่ะ
เมื่อกี้
แวะก่อนแวะก่อน
จะเหลือขีดเดียวแล้ว
มังกรมังกรกูมาไกล
ผมว่าปาดอกใส่เซเนลว่าว
กูมาไกลกูมาไกล
ไม่เอาเลย
มีไอริมีไอริ
เนลเซเนลพี่ไหม
ตรงนี้ตรงนี้
มันโดดไปแล้วมันโดดไปแล้ว
ผมดูอยู่
มิกบวกมิก
เจอ ยีซัดไป
ฟิกไปแล้วไอรี่ฟิกไปแล้ว
เฮ้ยเอ้ยรอด้วยเดสัตว์
เอ็ด
เฮ้ยเจ้ามาเจ้าเจ้า
เอ้ยพี่หมอ หมอผมขัดได้โดนจับเลยก็ได้พี่โดนจับเลยก็ได้
ไม่ยอมไม่ยอมมาไล่เพื่อนผม
อันนี้เอาเอาเว็บเพื่อนผมด้วยปะเนี่ย
พร้อมไหม
แน่นอนทุกคนเท่าเทียมกันหมด
ยังมีแค่นี้ปะ
แต่กูเสียเปรียบเอาปะเอาปะ
น่ามีอะไรอะ
อุ้ยโหดเกิน ลิมิก
สวยทีมเฮ้ย เขาเรียกว่าเดิน
ทำคนเดียวได้
อะไรวะ
ชมจันทร์
ก็ไม่ต้องเรียกก็ได้นะพี่
อะไรวะได้ตัวเดียว
เดินชมจันทร์
ให้มันพุ่งแล้วพุ่งแล้วพุ่งแล้ว
เออเฮ้ยแล้ว
สวยสวยสวย
มันจับกูมันจับกู
แทงให้อยู่แทงให้แทงให้แทงให้อยู่
สวย
กูตาย
โอ้
ไม่ไม่ไม่ยังไม่ตายไม่ตาย
โอ้โหเฮ้ยกูรอด
พี่พี่ไม้น่าจะตายวะ
รอดก็เฮียแล้ว โดนเดเนียลฆ่
ทำไมมันไปล็อกตัวนั้นมัน
สวยสวยสวยทีม
าเออ
กูมันขึ้นว่ะ ไปป่ะมิก
กิจงานโชว์ แหมมึงนี่มันโหดเหี้ยมจริงนะจริงกูเลยแค่นี้เนี่ย
ปับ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 
<laughs> solo queue ละมิก
สวยแหมให้มาดูมึงฆ่าชัดๆเว็บเว็บเว็บตัดหลังบ้านตัดหลังบ้าน
กูตัดด้วย
กายกายกายเพื่อนกันเหรอเพื่อนกัน
มิก มิกมิกคนละทาง โอ้ทำไงดีวะมิก
กายกายเพื่อนกันกายไอ้เหี้ย
ไม่ไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ระวังโอ้อย่าทำกู แปลงร่างเป็นยีสัตว์กูโดนจับกายฆ่ามัน
กูเอาโลกิให้แล้วไหม
โอ้ ทำหรอ
กูมากูมา
เล่นต่อหน่อยเล่นต่อหน่อย กูแข็งกูแข็งรับกูหน่อย
เล่นไม่ได้แล้ว
ไม่มีไม่มี
รับยังไงอะ
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
รับกูรับกูด้วยรับกูด้วย
เอาอะไรไปรับ
กูจะเข้าแมนออกมาเสือกติดคนอีก
รับกูด้วยรับกูด้วย
แต่เล่นต่อไม่ได้วะ
โดนชัดดาวเลยเจ็บไหน
เพื่อ
ถึงวะให้มิกทำไมมันสโลว์วะตอนผมวิ่งเข้าไปหามัน
ระยะ ขาด
โดนไอ้นี่ป่ะยิงกระจาย
มันเกคลิป
เยอะจัดเลยวะให้มิก
เกคลิปยาก
I must carry on my ancestors' legacy.
เราซ้อนเอเลเตอร์อยู่
ใช้ไปหมดแล้วนะมันใช้ไปหมดแล้วนะ
มาแล้วล่าง
โอ้เอเลเตอร์จับเอเลเตอร์จับแล้ว
โอ้ โหโอ้โหสี่ตัวครับผมข้างล่างตัวเดียวครับ
สวย
เอเลเตอร์จับไปแล้ว
จะหมดเนาะ
สวยตัดคิวหลังป้อมสวย
<laughs>
เปิดบัตร
อะไรเตอร์จับยัง
จับ
ขวางหน่อยขวางหน่อยเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วเอเลเตอร์จับมาแล้ว
ก็จะมีแล้วแหละ
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเลี้ยวดิสัตว์ป้อมกลางคือมันรักษาแบบเท่าชีวิตเลยนะไม่ว่าจะเกิดอะไร
บ้านมันมันคือบ้านมัน
อืม
ดูป้อมข้างเนี่ยหลอหมดแล้วน่ะ
ไปเลียเลื่อนหมดละ
ปล่อยมันรักษากลางไปอ่ะนี่
เออเอาไปเอาบนก็ได้ปะ
นี่เราก็เอาอนุสาวรีย์นี่
หาแม่งไป
ทำเวฟดีกว่า
มากลางอีกแล้ว มากลางหมดเลย
แม่งยืนกลางห้าตัวตรงกลาง
กลางเยอะจัดกลางสามเออสามสี่ตัว
กลาง
เฮ้ยรู้ดิรู้ด้วย
ทำเวฟ
รู้อยู่แล้วแหละ
ทำเลย
เอฟ ซี เอฟ ซี
เรียนติดแล้ว
สวย โอ้โหหายไวหายไวแม่งเอ้ย
ไม่ผลักมันตายนะเว้ยพี่มิกเมื่อกี้
ก็กัดสตันน่ะมันล้างอ่ะ
ยา
แฮร์รี่กูไปแล้ว
คลิปเหลือปะ
เฮ้ยป้อมกลางได้ปะเนี่ย
แทงให้ได้แทงให้ได้
ต้องได้แล้วแหละต้องได้แล้ว
เดี๋ยวกูตายกูวิ่งหายเลเตอร์เลยอะ
ไม่ได้วะยายายาระวัง
กูไม่มีใครอ๋อ
ไม่
เอามาเล่าละ
ไม่ได้ไอ้เหี้ยบ้านมันอะเนาะ
มันอยู่มันเหลือสามตัวไม่ได้
บ้าน บ้านบ้านมัน
เราจบโดยที่ไม่ต้องเอาป้อมกลางมา
<laughs> ให้มัน
ว่า
คอนเทนต์
รักเลยอะให้แม่งอยู่ไป
น่าสนใจ
อยากอยู่นะก็อยู่ไปเหี้ยป้อมกลางอะ ไอริไอไอริแดดอยู่แล้วไอริแดดอยู่แล้ว
มาจ้าใส่รูนอะไร มาจ้าใส่รูนสีแดงสีเขียวแล้วก็สีม่วงครับ
ไปเลยมันตาย โอ้โหเชี่ยเอ้ยเขาเรียกว่ารูนพระคุ้มครอง
รู้สีเขียวสีแดงสีม่วงอะไรวะ
โอ้ยโอ้ย
มึงมาสายนี้แล้วเหรอ
เออเออ
ไม่สนนี่
Right now, I need to feed my family.
เอา เอาแล้วมึงจะใส่สีอะไรเอ้าถ้างั้นนะ
แย่ง
เราจะป้อมกลางแล้วเหรอ
มึงก็ คีปเออเก่งๆไปดิ มาสายเก่งไปดิสายกูตีแต่กูไม่มีที่เดินอีก
ทับลายกันเหรอไม่ได้เหรอ
เออทับลาย เก่งกันดีแล้ว
อุ้ยเอาแล้วไม่เอา ใส่รูนเสาเวทครับผม
มิกโชว์มิกโชว์อ่ะ
เฮ้ยมาหากูไม่เจอหรอกหาจิกูไม่
อุ้ยรอดเหรอเพื่อน
เฮ้ยคิวอ่ะ
เจอหรอกแล้วดูแล้วดูหลบแล้วดูใครโจ้เอา นี่
กล้าตะโกนทำไม
อารมณ์มันมา
โวยโวยวายสุด
นะขึ้นปกแข่งพรุ่งนี้ด้วยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงไง
เขาบอกมีแมตช์หนึ่งอยากให้พี่ไม้ลงมากเลยรู้ไหมแมตช์ไหนให้มึงเดา
เออ โอ้โหให้กูดาวด้วยอ่ะ
เอามีตั้งหลายทีมมีตั้งเจ็ดทีม จะเดาถูกไหม
อ๋อ
ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
ไอสัตว์แล้วกูตาย
กดล้าง
มันจับมันจับมันดังกูมันดังกู สวยดีมากแห้ง ว้ามาว้ามาอ้าวเฮ้ยมันโดดอะไรเพื่อนกูยังไม่เดินมาเลย
เอ้ยฮายาเตะอุ้ยไม่ตายด้วยเหรอถามจริง
พุ่งออกเฉยเลย
อุ้ยแล้วนี่พุ่งเข้าเฉยเลย
อ้าวอะไรนั่นเป็นตาลิบันแทนที่จะมายิง
เออ
เราก็งง
อันนี้คือเฝ้าอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเราควรเปิดปะเราควรเปิดดาร์กปะ
หิวมึงหิวอะไรครับกากินเซนเนอร์มึงหิวอะไรมึงบอก
ป่าตีคอครับน้อง
เออเปิดแล้ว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 
หิวก็หิวขนาดนั้นเลย
<laughs> คือเฝ้ากันแบบ
จิต มึงเก็บจิตสังหารก็ดี แผ่จิตสังหารอีกแล้ว
เฮ้ยเฮียพิธา no
อะไรวะเนี่ย
เสียน
อ๋อกายหงิดแก้ว
ทาเซียนทาเซียนทาเซียน
ได้อยู่ได้อยู่
กูจะพุ่งไปกูจะพุ่งตรงๆอ่ะแต่มันดันหมุนในสัตว์ด้วย
ยังรีบตายอยู่อย่างนี้ปล่อยมังกรทัน
Carry on.
อ๋อเทคนิคอ่ะ
My ancestors.
อืมเทคนิคเทคนิค
อ่าใช่ใช่
สูตรเป็นสูตร
เอาแล้วกูบอกเลยไม่ช่วยด้วย
เอา
ใจร้ายอ่ะ
Family first.
ทำไงกับเลเตอร์ดีว่ามีใครเสียสละได้บ้างกายกูว่ามึงทันนะเว้ยเข้าไปขวดจะดึดอะไรกันติกูเหรอ
แก
เมื่อกี้กูทำ
อ่าไอ้กายมือไวอยู่ไอ้กายทันด้วยกายอักษรสี่หกพัน
ไม่รู้เดี๋ยว
ใช่
อ๋อ
เออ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 
ใช่ใช่เพราะเวลาชนมันสตัน
มือมันไวอ่ะ เออ
อยากจะบอกว่าพวกมึงยูไม่ขึ้นในเวน
เออกูว่าไกลได้อยู่นะ
เฮ้ย มือมัน
ช่วยกู
เฮ้ย
ไว
ช่วยกู
แรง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 จัดแรงจัดแรงจัดแรงจัด
เฮ้ยเอาเยอะจังวะ
เอาสรุปกายมือช้าเหรอเนี่ย
โอ้โหไปเลยมึงมึงมึงตามใครตามซานะเดี๋ยวรู้จักเลยเดี๋ยวรู้จัก
เดี๋ยวจับ
รู้จักกับกายมือไว
ไปแล้วตามดิตามดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไวเอา
ไม่ตายอีกแล้วอ่ะ
มึงคิดว่ากูมีเชือกเหมือนมึงมั้ง
ไอ้เหี้ยใครจะเตะรอดอีกแล้วสัตว์
<laughs> รู้แล้ว ไม้
ว่าไงจ๊ะ
I don't care for fame, but right now
ไบมึงเนี่ยแหละ
เออมีอมตะเลย
ไปดิไปดิไปดิไอ้เหี้ย
my
อ่าสวยสวยสวยมันจับ
โอ้กายมือ
โอ้
ไปแล้ว
ร้ายกาย
ยกูจะ
มันจับ
มือร้าย
ติดเข้าไปยังไงไม่ได้ตีบ้านเลยพี่
มันจับไปแล้วมันจับแล้ว
ตีป้อมบนให้กูด้วย
กูก็บ้ากูก็บ้าจี้ตามมึงไอ้กาย
พอแล้วมั้งพี่ไม้พี่ไม้เกินไปแล้วพี่อุ้ยไม่ก็คิววะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูต้องกด
โอ้ไม่ตาย
เฮ้ยไม่กล้าคิวโอ้โห ยืนกูจับกล้องอยู่ไหมจับกล้องอยู่ไหม
กูต้องกดสี่ปุ่มอเลเตอร์จิ้มโง่ๆปุ่มเดียว
ตายสองวะพี่
เกือบแล้วเกือบแล้วบอกเลย
ไม่วะพี่
ไอ้สัตว์
กูบ้าจี้
เกือบ mega kill แล้ว
ตามมึงไปทำไมวะเนี่ย
ancestors' legacy.
เมื่อกี้ถ้ามันตายอีกตัวหนึ่ง mega kill ได้อยู่
พาอะไรวะไอ้พวกมันเนี่ยดีจัดเลยของดีจัด เลเตอร์เลเตอร์จับยักจับแล้วตะโกนดังๆเลย
จับแล้ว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 
กูมีอันติกูมีไอ้กูมีก่อเกิดแล้วกูให้สิบอเลเตอร์แล้วตอนเนี้ย
ตายแล้ว
เดี๋ยวกูเดินชมจันทร์ไปเลย
ไปแล้ว
โอ้สวย เอลิติเอลิเจนติ ไม่
ไหนอันติ
ไม่ติ
ไหนอะ
อ้าวไรกาย
มึงดูเรื่องไอเตะเดหลายทีแล้วไอ้สัตว์
อ๋ออ๋อ
เอ้ยทำไมเล่นกันลึกจัง
อันนี้มาแล้วอันนี้มาแล้ว
โอ้ย โอ้ยเฮียเอาสามทางแล้วมาข้ามอีกสักรอบไหมมันเขี้ยวว่ะ
โอ้ยป้อมขยันยิงเหลือเกิน โอ้ จะตายแล้ว เอ้าโอ้
แบบ
จบเพื่อน
สวย
นี่กูตีบ้านแล้วเนี่ยกูตีบ้านแล้วเนี่ย
ตีบ้านเลยพี่ มัน เล่นกันลึกใช่ปะผมทำไม่ได้ว่ะ
<laughs>
เขาพุ่งเข้าไปก็คือลำเข้าบ้าน
ไอผมไม่ถึงว่ะพี่มุมมันก็เล่นยากยิบหายมุมในบ้านเขาเนี่ย
เข้าใจ พุ่งเข้าไปไม่ก็ ลำในบ้านแล้ว
กี่